เป็นเคสที่ สยดสยองมากเลยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้พบครับ เนื่องจากว่า มีบาดแผลหลายหลายแห่งบริเวณใบหน้าครับ เป็นหลายจุดเลย แล้วก็มีในที่เกิดเหตุนะครับ พบเป็นระเบิดปิงปองนะครับ หลายลูกด้วยกัน แล้วก็ที่ใช้งานแล้วหนึ่งลูก จะอยู่บริเวณของใบหน้าของผู้เสียชีวิตนะครับ
แหลก
อุ๊ยเท่ากับว่าบริเวณหน้าและปากก็คือ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะครึ่งล่างอะ
เละหมดเลย
หลุดหมดเลยไหม
ตั้งแต่จมูกหายไปเลย
โอ้โฮ
คือเฮ้ยมันประทัดไม่ใช่เหรอมันแรงมาก
อืม
เออ
ประทัดเขาเรียกเมื่อก่อนเรียกว่าไข่มังกรระเบิดปิงปองแล้วแต่จะเรียกเลยแล้วกันนะฮะเหตุการณ์นี้ป้าวัย53เสียชีวิตคาที่คาบ้านกลางห้องนอนเลือดท่วมหมอนในห้องนอนศพ
ค่ะ
อืม
สุดหลอนสลดสยดหดหูใจคาดว่าจะตายแบบเขาไม่รู้ตัวด้วย
อืม
ตายไม่รู้ตัวแบบอะไรตาเขาเหมือนจะลืมกึ่งลืมกึ่งหลับอะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนั้นปากกระจุยฟันกระจายแล้วตาคล้ายๆเนี่ยแรงอานุภาคระเบิดอะ
อืม
มันเหมือนดันเพดานปากเราอะแล้วก็ดันจมูกขึ้นมาแล้วมันดันลูกตา
แตกหมดเลย
อื้อ
ว้า
พยายามจะดันลูก
ฮือ
ย
ตาให้ออกมาแต่ปรากฏว่ามันยังไม่ถึงขั้นหลุดถลนคล้ายๆแค่ถลนนะยังไม่ถึงขั้นหลุดออกมาเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนประทัดลูกบอลระเบิดปิงปองเรียกอะไรก็แล้วแต่ทั้งที่ระเบิดแล้วและยังไม่ได้มีการใช้งานอีกชุดใหญ่ผู้เคราะห์ร้ายที่ตายคือป้าลืน
ครับ
อะไรนะฮะป้าลืนชื่อแบบชาวไทยใหญ่
ค่ะ
ป้าลืนวัย53 ปีเนี่ยแกตายคาบ้านพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเหตุการณ์นี้หลอนสลดผวาเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุลักษณะรุนแรงแบบนี้มาก่อน
อืม
ในพื้นที่ที่หลอนกันทั่วไปเลยหลอนขนาดไหนขนาดเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้มาเป็นไม่ต่ำกว่า100 ศพอะยังไม่เคยพบความโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วเสียชีวิตรุนแรงดุเดือดสยดสยองขนาดนี้มาก่อนขนาดความหลอนเนี่ยยังติดตาพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยฟังเสียง
เป็นเคสที่ สยดสยองมากเลยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้พบครับ เนื่องจากว่า มีบาดแผลหลายหลายแห่งบริเวณใบหน้าครับ เป็นหลายจุดเลย แล้วก็มีในที่เกิดเหตุนะครับ พบเป็นระเบิดปิงปองนะครับ หลายลูกด้วยกัน แล้วก็ที่ใช้งานแล้วหนึ่งลูก จะอยู่บริเวณของใบหน้าของผู้เสียชีวิตนะครับ
ไม่เคยพบ
อื้อฮือ
ศพที่สยองขนาดนี้มาก่อน
ครับ
นี่ขนาดพี่ก็กู้ศพนะศพอืดโดนแทงโดนรัวโดนเฉาะเข้าใจแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนแต่แปลกสุดคือพิรุธจากผัวพิรุธจากผัวคืออะไรผัวใครผัวป้าลืนนี่แหละชื่อยอนวัย54
อืม
ปียอนเป็นผัวใช่ไหมตอนที่เกิดเหตุรัววิ่งสถานไปหาผู้ใหญ่บ้าน
เออ
วิ่งแบบรัวตื่นเต้นตกใจตกใจตกใจผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมียผมตายตายยังไงโดนระเบิดไม่รู้ใครฆ่าอ้าวแล้วเอ็งอยู่ไหนนอนอยู่ข้าง
อ้าวก็อยู่กันสองคนจะไม่รู้ได้ไงอะ
ผู้ใหญ่บอกเกาหัวแต่ยืม
เออ
เออ
มือเมียเกาหัวก่อนเลยเอาใจเย็นไปดูศพเมียไปที่บ้านฮะพอไปที่บ้านก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์ไม่ปกติ
ครับ อืม อืม
ไม่ธรรมดาถามอีกทีนะว่า
อืม
ไอ้ยอนเอ็งอยู่ไหน
ค่ะ
ผมนอนอยู่ข้างแต่เมียโดนระเบิดปากแหกขนาดนี้นะ
จะไม่รู้ได้ไงอะ
ปากกระจุยฟันกระจายตาแทบจะถลนไล่ออกมานะ
อืม
ผมนอนอยู่ผมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าใครที่ไหนบุกมาฆ่า
อืม
ถึงบ้านถึงห้องนอนแบบนี้นี่คือพิรุธสุดและพิรุธซ้ำแปลกซ้ำคือระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำการกู้ร่างยอนยืนดู
ค่ะ
เฉยๆยืนดูนิ่งๆไม่ร้องไม่ตกใจ
เหมือนยืนดูว่าจะมีพิรุธอะไรของตัวเองหรือเปล่า
เหมือนยืนดูขณะที่ญาติเขาร้องไห้อะ
เออ
ญาติของป้าลือน่ะร้องไห้แทบเป็นแทบตายแต่นายยอนเนี่ยยืนดูนิ่งๆแต่เบื้องต้นเมื่อให้การปฏิเสธแบบนี้ตำรวจภูธรพื้นที่หมอกจำแปบอกแค่เค้น
อืม
อืม
เหรอแค่เค้นเดี๋ยวก็เป็นประเด็นไหนอะที่เขาโกหกเอาไว้อะยังไงก็หลุดมาขอเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับแม้จะปฏิเสธปัดค่ารับรองเลยว่าง้างปากแป๊บเดียวเหมือนที่ง้างภรรยาเนี่ยง้างปากแป๊บเดียวเดี๋ยวเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าปมยัดระเบิดฆ่าเมียดับมาจากความหึงหวงรายงานว่าอย่างนั้นหึงหวงเพราะอะไรยอนเวลาเมาทีไรชอบหาเรื่องเมีย
อืม
ค่ะ
เมียนี่สาวใหญ่แล้วนะ53นะ
อืม
เมียสาวใหญ่แต่เวลาเมียออกไปซื้อข้าวซื้อของและไอ้ยอนเมากลับมาพอยอนเมากลับมาหาเรื่องเมียนี่ตามรายงานหาเรื่องเมียตลอดเวลาจนกระทั่งล่าสุดก่อนเมียตายเพิ่งไปจำศีล
อื
เข้าพรรษาเ
อืม
ม
พิ่งไปวัดมาและนอนวัด
เออก็ดูใจบุญสุนทานนะ
เขาเบื่อที่บ้านไงแต่ก็ไม่อยากจะไปอยู่ให้มีการมีปากเสียงกันเข้าวัดดีกว่าพอเข้าวัดดีกว่ากลับมาเจอจัดหนักจากเข้าวัดกลับมาเจอจัดหนักเพราะอะไรสันนิษฐานว่ายอน
ค่ะ
จะหึงว่าไปอยู่ที่วัด
อืม
เดี๋ยวนะไปอยู่ที่วัดหึงใครหึงพระเหรอ
คิดอะไร หมด
เหรอ
เวลามีเมาเนี่ยเวลาการเมาจะเกิดแบบนี้เป็นประจำนะครับนี่คือเหตุการณ์หึงโหดโกรธเมียเคลียร์ไม่ลงตัวจากนั้นรอเวลาเมียอ่อนเพลียหลับไปอ้าปากเอาระเบิดยัดใส่ตายคาที่นี่ความสยดสยองที่เกิดขึ้นจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อืม แล้วแบบนี้ตำรวจนี่คือตั้งข้อหาเขา
ยัง
ยังเหรอ
แต่สอบปากคำแล้ว
เออ
เมื่อคืนที่ผ่านมาในสอบปากคำแล้วก็รับรองว่ามันพิรุธทุกจุด
ค่ะ
ดูยังไงก็ดูออกอยู่แล้วกับเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ที่ตกใจคือเมียใช่ไหมคู่ชีวิตหรือเปล่าทำมาหากินช่วยเหลือชีวิตกันมาทำไมฆ่าได้อะคนเราทำไมโหดร้ายขนาดนี้ได้
อืม เออ